สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋อีกแล้ววันนี้นะครับ วิ่ง Shopee นะครับ รอบแรก วันนี้ออกมาสายนิดนึงนะครับ รอบแรกเป็นครั้งแรกที่ได้ คาเฟ่อเมซอนตรงพหลโยธิน 57 นะครับ ส่งมาที่ ใกล้ๆนะครับ เดี๋ยวคงจะกลับมาที่เดิมแหละ เพราะเมื่อกี้เห็นออเดอร์ Shopee เด้งมาอีกแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยว ผมรอ งานที่สอง ได้ <coughs> ชาตามือ มัน9 โมงกว่าแล้วอะเมื่อกี้ พอส่งรอบแรกเสร็จแล้ว พอมันสายมากๆอเมซอนมันก็ไม่ค่อยมีคนสั่งแล้วมันสั่งไปตั้งแต่ก่อน9 โมงแล้วส่วนมากเนาะ พอมันเข้าออฟฟิศกันก็ไม่ค่อยสั่งกันแล้ว ก็เลยต้องเข้าแยกเกษตรซะนี่ชาตามือเจ้าเดิม แยกเกษตรไปส่งนู่น ประชาชื่นซอย5ประชาชื่นนนท์ มองเข้าไปคนเยอะอยู่ เดี๋ยวผมเข้าไปรองานก่อนนะครับ 11 โมงนะครับ ช่วงอิน รอบแรกได้หมี่พ่นไฟส่งโตโยต้าบัคได้ติปไป20 บาทเงินสด Shopee 32ครับ ครับผม รอบ2กะแล้วว่าอินทนิลที่นี่ต้องเข้า นะครับ ได้พอดีเลย ส่งแค่อาคาร PTT เอง ใกล้ๆสุดยอดเลย นะครับ ถ้าอยากได้อีกผมว่าย้อนกลับมาน่าจะได้นะ อย่าลองดูเดี๋ยวลองดู ตอนเที่ยง วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่เมื่อกี้โหงานดีมากเลย EMR Major ปัดไป4ออเดอร์จนต้องปิด แอปแป๊บหนึ่ง สัก1 นาทีเพื่อให้งานมันข้ามไปคนอื่นก่อน ไม่ไหว ได้เคสนี้มา แมคโดนัลล์เซ็นทรัล นะครับ Shopee 42642ได้น่าจะรอบนี้รอบที่5แล้วมั้งอันเนี้ย ก็จำไม่ผิด5หรือ4เนี่ยแหละ น่าจะ4 ครับผม ขอบคุณครับ 642นะครับ ได้เลย เพราะว่ามันเป็นออเดอร์ไก่ แป๊บเดียวเอง แต่ว่ากว่าเราจะเดินมามันก็ เอ้ย ไม่ใช่ดิ กว่าเราจะมาถึง ก็ใช้เวลาประมาณสัก5นาทีอะ กว่าจะจอดรถนู่นนี่นั่นเนาะ ก็ ใกล้เคียงอยู่ เที่ยงนี้ก็น่าจะประมาณสัก6อย่างต่ำ ใช้6ไปส่งรัชดาภิเษก32วันนี้ตอนเช้าก็ดูเอื่อยๆนะครับ ก็เนี่ยแหละ ตามจุดที่ผมวิ่งก็พวกนี้แหละ ตามห้าง บางทีบางร้านเราวิ่งคุมโซนยังไง เราก็รู้อยู่ว่าร้านไหนช้า ร้านไหนเร็วถูกปะ ช่วงเที่ยงเราต้องข้ามร้านช้าๆไปก่อน เพื่อจะเอาร้าน เร็วๆ ร้านที่แบบ อาหารมันรอไม่นาน โอเค ผมไปส่งอาหารก่อน นี้ก็จบ นะครับ 3 หลุม จะได้อยู่ ค่าส่งอยู่ประมาณ768ก็มาสัก980ประมาณนี้นะครับ970นะครับ อาทิตย์นี้ Shopee แม่งปรับไอ้นี่ลดลงด้วยนะครับ ตัวของปกติจะได้215ตอนนี้เหลือ210 บาท งานวันนี้ไม่ได้เยอะมากเลยนะครับงานวันนี้ น้อยพอสมควรนะครับแต่ไม่ถึงกับน้อยมากเพราะว่าโค้ดเท่าที่ดูเมื่อวานแล้วที่ดูว่าสั่ง โค้ดมันเหลือแค่3มันก็เลยเงียบๆนิดนึงนะครับกว่าจะได้นี่ก็เกือบ6 โมงไปแล้วอ่ะปกติหลุม3นี่น่าจะอยู่ประมาณ5 โมงกว่าๆก็เสร็จแล้วนะ เมื่อกี้ต้องต่อตอน5 โมงอีก7 point กว่าจะได้ ก็เงียบพอสมควรนะครับเดี๋ยวหาเวลาว่างไปวิ่งแอร์เอเชียซะหน่อย ช่วงนี้มีโบนัสนะครับ เกาะห้างอยู่ดีนะครับยังไงก็ต้องเกาะห้างสำหรับ Shopeefood ยังหนีห้างไม่ได้ งานยังต้องเข้าห้างอีกเพราะว่าวันนี้ก็วิ่งไปเมเจอร์ตลอดเลยนะไม่ได้เข้าเซ็นทรัล วิ่งเข้าเมเจอร์มันดีก็ว่านั่นแหละเมเจอร์เซ็นทรัลอะไรอย่างเงี้ยยูเนียนอะไรอย่างเงี้ยก็ยังต้องวนอยู่ตรงนี้อยู่ ยังเป็นโซนที่ตัวเองมีความสามารถที่จะจดจำร้าน จำพื้นที่วิ่งย้อนกลับไปอะไรอย่างเงี้ยได้ นะครับ ก็ถือว่ายังสร้างรายได้ให้กับเราได้อยู่สำหรับ Shopeefood นะครับ ดูกันอีกยาวๆ ขนาดว่าอยู่ในซอยที่แบบดูว่าไม่ค่อยมีรถผ่าน ดูกันอีกยาวๆนะครับ เพราะตอนเนี้ยโรบินก็อัปเดตใหม่ แอปมีปัญหา จริงๆแล้วถ้ามีหลายแอปไม่จำเป็นต้องไปนั่งบ่นอะไรก็ไม่รู้ในกลุ่ม ก็มาวิ่ง Shopee มาวิ่ง LINE MAN หรือไปวิ่งแอร์เอเชียในเมืองก็ได้แอร์เอเชียตอนนี้ รายได้ดีนะ รอบละ45วิ่งครบเท่าไหร่อ่ะ20รอบได้200หรือเท่าไหร่ไม่รู้อ่ะ ได้ไม่ได้200ได้600ด้วยนะต่อวันด้วยนะ วิ่ง20รอบอะคิดดูอะ ถ้าเจองานดีๆแบบต้นปีไอ้ปลายปีที่แล้วนะน่าโคตรน่าสนเลย เดี๋ยวไปลองวิ่งดูอีกทีนะครับโอเค นะครับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวตีวิ่งให้ดู นะครับเดี๋ยวเปิดดูไทม์ไลน์นั่นหน่อยว่าวิ่งแถวไหนบ้าง รอบสุดท้ายมาจบที่รัชดา36นะครับ วันนี้วิ่ง เห็นไหม เฮียก็ยังวิ่งอยู่ในโซนเดิมๆเนี่ยแหละมีตอนเช้าหลุดไป ตรงนี้บ้างนะครับก็ได้แถวนี้รอบหนึ่งนะครับแล้วก็ตีกลับมาเข้ามานะครับ เนี่ยก็ประมาณนี้ทั้งนั้นเลยนะครับไม่ได้ห่างไกลจากที่เดิมสักเท่าไหร่ มันก็มีความเคยชินอะเนาะทางลัดอะไรพวกนี้เราก็รู้เยอะกว่าถ้าเราไปนอกโซนเราก็ไม่รู้นะครับโอเค แค่นี้ก็จบ วันวิ่ง Shopeefood ในวันนี้นะครับโซนเดิมลาดพร้าว จันทร์เกษมรัชโยธินแยกเกษตรอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะครับโอเค อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ช่องเอมินทีวีให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ